สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิปแรนดอมให้ทุกคนได้เล่นสนุกสนุกกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อคลิปแรนดอมของเราวันนี้คือคำสารภาพจากใจเขาถึงคุณนะคะคำสารภาพจากใจเขาถึงคุณ มาดูกันว่าเขามีอะไรจะสารภาพหรือเปล่า เขามีอะไรที่เขาไม่ได้บอกแล้วอยากที่จะบอกคุณหรือเปล่านะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ คำสารภาพของเขานะคะ คำสารภาพจากใจเขาถึงคุณ Forgiveness Love Endurance เขาอยากขอโทษนะคะ อยากให้คุณอภัยให้เขา ฟ้าไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ถ้าการขอโทษการให้อภัยเนี่ย แปลว่าเขาต้องมีความผิดอย่างแน่นอน ต้องมีความผิดอย่างแน่นอนเลยคนคนนี้นะ แต่ Love Endurance เขาไม่ได้อยากจบกับคุณนะคะ เขาอยากไปต่อกับคุณ นะคะ ให้อภัยฉันได้ไหม ฉัน แล้วไปต่อกันได้ไหมนะคะ รักกันได้ไหม ไปต่อกันได้ไหม เราจะรักกันได้ไหมเนาะนะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าคนคนนี้ต้องการเวลาเท่านั้นที่จะบอก โรแมนติกนะคะ โรแมนติก เวลาเท่านั้นที่จะบอก ฟ้ามองว่าเป็นความรู้สึกนะคะ จากหัวใจนะคะ ที่คุณอยากรู้ สิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ บางครั้งเขาอาจจะพูดไปแล้ว แต่คุณอาจจะดูมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ไม่เชื่อใจ แต่เวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ได้นะคะ เวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ได้ว่าเขารักคุณนะคะ Cupid Arrowstick เขาบอกว่า คิวปิดกำลังทำงานในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ความรักความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เทพเจ้าแห่งความรัก ทำงานให้คุณทั้งคู่ เพราะฉะนั้นการที่เทพเจ้าทำงาน เทพเจ้าคิวปิดเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วย <laughs> เข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยเนี่ย ฟ้ามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ต้องเป็นคู่กันนะ ต้องเป็นอะไรที่ถูกมั่นหมายกันไว้แล้วแหละนะคะ เนาะ ไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงคนอื่นได้นะ นอกจากความเป็นคู่ ขมักเขม้นในบางสิ่งบางอย่าง การ ขมักเขม้นในการทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ ใครสักคนหนึ่งกำลัง มุ่งมั่นตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ แล้วเขาบอกว่าคนคนนี้เป็นคนของคุณอยู่แล้ว และมันเป็น ของกันและกันอยู่แล้วนะคะ บอกแล้วเนาะนะคะ เพราะการที่เทพเจ้าแห่งความรักเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์นี้ <laughs> นะ ถือว่าเป็นคู่ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยนะคะ มันต้องรักกันสิ เขาอยากให้ทั้งคู่รักกันนะคะ เพราะฉะนั้น คนคนนี้ส่องคุณอยู่นะคะ เขาส่องคุณอยู่และเฝ้าสังเกตการณ์ เฝ้าสังเกตการณ์ เขาอาจจะเฝ้ารอวัน ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ ลมหายใจ ลมหายใจ เธอเป็นลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง เขาไม่อาจละสายตาจากคุณได้นะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าเขารักคุณมาก It's up to you นะคะ แต่ทุกอย่างก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณด้วยนะคะ การได้รับข้อมูลเพิ่มเติม การได้ รับรู้อะไรเพิ่มเติมเนาะนะคะ หรือคุณอาจจะไปรับรู้อะไรมา หรือตัวคุณอาจจะไปได้เรียนรู้อะไรมานะคะ เรียนรู้การที่จะรัก เข้าใจในความรักมากขึ้นก็ได้นะคะ To love ก็ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้แหละนะคะ Trust คุณและเขา ฟ้ามองว่าคุณเชื่อใจคนคนนี้ได้นะ เชื่อใจกันและกันได้นะคะ แล้วเขาอยากให้คุณเชื่อมั่นในความรักครั้งนี้นะ ว่ามันเป็นรักแท้มีความจริงใจ และเขาอยากที่จะไปต่อกับคุณจริงๆ อยากเป็นรักแท้ของคุณ อยากเป็นคนที่ครองคู่กับคุณตลอดไป นะคะ คำว่ารักแท้ไม่ใช่ไม่มีอุปสรรคนะ คำว่ารักแท้คือคนที่ ไม่ปล่อยมือกัน นะคะ ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรจะกอดกันจับมือกันแน่น เห็นไหม นะคะ ฟันฝ่าทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันนะคะ มันถึงจะเป็นรักแท้ได้ แต่ถ้าใครคนหนึ่ง แค่ ทำผิดหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ไม่รู้จักคำว่าให้อภัย ให้อภัยคนคนนี้ไม่ได้ ให้อภัยไม่ได้เลยนะคะ มันจะเป็นรักแท้ไม่ได้นะ เพราะว่า พวกคุณสามารถไปต่อกันได้ แล้วเทพเจ้าแห่งความรักก็ทำงานในความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เข้ามาดูแรนดอมนี้แล้วรู้สึกว่าคนคนนี้ให้อภัยไม่ได้ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณนะคะ แรงอธิษฐาน การเคารพ การนับถือตัวเอง ความมั่นใจ โอกาสเหมาะ เป็นโอกาสที่เหมาะ เคารพและนับถือตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในพลัง ในตัวเอง นะคะ เชื่อมั่นในแรงอธิษฐานของตัวเอง Love ความรัก อุดมคติ ภาพลวง อาจจะเป็นความฝันก็ได้นะคะ ความฝัน อุดมคติ มันอยู่ที่ความเชื่อและอุดมคตินะ ความรัก นะคะ มันอยู่ที่ความเชื่อและอุดมคติของคุณนะคะ แล้วก็ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่คุณนะ is up to you นะคะ คุณเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองอยู่แล้วเนาะนะคะ นับถือตัวเองนะคะ เห็นไหมอะ เคารพตัวเอง นับถือตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง รักตัวเองนะคะ นั่นแหละ แล้วคุณจะรักคนอื่นเป็น แล้วคนจะรู้ ถึงรักแท้นะคะ คนที่รักตัวเองเป็นจะรู้และเข้าใจถึง ความเป็นรักแท้เนาะ เพราะรักแท้ก็คือเรานั่นแหละนะคะ มาดูกันนะว่า คุณและเขาตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ทำไม forgiveness ทำไม love endurance ขึ้นมา ทำไมต้องมีการให้อภัย แล้วรักครั้งนี้เป็นรักนิรันดร์ รักไม่มีที่สิ้นสุด รักตลอดไปนะคะ Two of Cups เห็นไหม เป็นคู่กันจริงๆนะ ไม่งั้นเทพเจ้าแห่งความรัก ไม่มาทำงานให้คุณและเขาหรอก ตั้งกล้องต่ำไป Justice นะคะ เป็นเหมือนภาพสะท้อนกันแล้วกัน เป็นอะไรที่คู่ควรนะ เหมาะสมนะคะ คุณเป็นคนยังไงเขาก็จะเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณอย่างนั้นแหละนะ 8 of Wands นะคะ 8 of Wands <laughs> 8 of Wands นะคะ 8 ไม้เท้า ความถูกต้องความยุติธรรมนะคะ การได้คุยกัน ฟ้ามีความรู้สึกว่า คุณจะได้คุยกันนะ จะได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ แต่ว่าอาจจะยังมีเรื่องที่มันติดอยู่ให้กังวลใจอยู่นะคะ อาจจะติดตรงที่ระยะห่างระยะทางหรือว่ามันมีสถานการณ์ที่มันติดอยู่ก็ได้นะคะ แฮงแมนขึ้นมา มันยังไม่ได้รับการแก้ไข มีเรื่องให้กังวลอยู่ แต่มันจะมีการที่เคลียร์ใจกันนะ พูดคุยกันเคลียร์กันนะคะ แต่สถานการณ์นั้นยังไม่ได้รับการแก้ไขเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นมันถึงมี forgiveness อะไรอย่างนั้นนะ ให้อภัยกันและกันนะคะ บางคนเขาอาจจะมีเรื่องที่ต้องแก้ไข มีเรื่องของส่วนตัวหรือเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะยังติดปัญหาอยู่นะ รอการแก้ไขอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วทำให้อีกฝ่ายเป็นกังวล ไม่สามารถชัดเจนได้นะคะ หรือเป็นกังวลอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ฟ้ามองว่า justice เนี่ยมันเป็นความยุติธรรมนะ มันเป็นอะไรที่เป็นความรักที่ไม่หลอกลวงหรอกนะคะ มีความซื่อสัตย์อย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาล่ะ ไม่มั่นใจใช่ไหม ไม่มั่นใจในตัวเขาหรอ คุยกันคนละภาษา คุยไม่เข้าใจกันนะคะ เก้าดาบ วิตกกังวลอยู่ดีนะคะ ไม่มั่นใจ เรื่องที่มันเครียดอยู่ดีอ่ะ มันไม่สามารถเอาเรื่องที่มันเครียดๆออกไปจากหัวได้นะคะ ก็แบบรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวเนาะนะคะ 9เหรียญ รู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็มีความสุขดีนะ หรือฉันจะอยู่คนเดียวดี หรือฉันจะกลับมาเป็นโสดนะคะ แต่1เหรียญ แต่เขาก็เป็นคนที่สำคัญนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่สำคัญนะ ยังเป็นความสุขอยู่นะคะ The Wheel ก็รอเวลารอโชคชะตานะ รอโอกาส ก็ยังให้โอกาสนะคะ ก็ยังต่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยบางครั้งก็อยากที่จะโฟกัสที่ตัวเองอยู่คนเดียวนะ ฉันอยู่คนเดียวฉันก็มีความสุขดีนะคะ เป็นโสดก็มีความสุขดีเหมือนกันนะคะ เอายังไงดีนะคะ เบื่อปัญหาเรื่องเครียดๆอย่างเงี้ยนะ มันยังแก้ไขไม่ได้สักทีนะคะ เนาะนะคะ แต่ ให้โอกาสเนี่ยให้เวลานะคะ ให้เวลา ฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณก็ใจดีนะคะ ใจดีอ่ะดูความรู้สึกของเขา you are one คุณคือหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในดวงใจของฉัน นะคะ แม้ว่าคุณจะถอยห่างอยากถอยห่างจากเขาเขามีความรู้สึกว่าคุณอยากถอยห่างจากเขา นะคะ แต่เขาก็ไม่อยากที่จะปล่อยไปหรอกเนาะนะคะ เด็กถือเหรียญ เขาอยากคืนดีค่ะเขาอยากคือเขารู้สึกว่าคุณอยาก say hi นะคะ <laughs> อยากโบกมือบายบายเขาสัมผัสได้นะคะความรู้สึกนะเขารับรู้ได้นะคะแต่ว่า มันรู้สึกว่ามันเปราะบางแล้วแหละความรู้สึกของเขาเขารู้ว่ามันเปราะบางนะคะมันรู้สึกว่าแต่เขายังไม่อยากที่จะปล่อยนะเขาอยากที่จะให้ เรากลับมาคืนดีกันนะคะรักต่างวัยด้วยหรือเปล่า รักในอดีตชาติด้วยนะคะคืออยากมอบแต่สิ่งดีๆให้กันเนาะนะคะ Page of Cups ก็อยากง้อเห็นไหม ตัวเขาคือแบบคุณคือที่หนึ่งเลย you are one นะคะ คุณคือหนึ่งเดียวในดวงใจของฉันคุณเป็นคนเดียวเลยนะคะ เหมือนเขาแบบว่ากุมหัวใจด้วยเห็นไหมแบบ มีแต่คุณนะคนเดียวนะคะ รับรู้ถึงความรู้สึกว่าอยากถอยห่างของคุณ โอเคเดี๋ยวเขาจะง้อนะเดี๋ยวเขาอยากคืนดีเดี๋ยวเขาจะง้อนะคะเขารู้แหละแต่เขารู้ว่าความห่างกันเนี่ยมันเป็นปัญหานะคะหรือว่าตอนนี้ก็น่าจะห่างกันแล้ว6ดาบขึ้นมาเนี่ยนะเซฮายกันแล้วบาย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 กันแล้วอะแต่ว่า มันยังไม่ปล่อยนะคะยังไม่ปล่อยนะคะ แม้ว่าเหรียญนี้มันอยาก จะหลุดมือเมื่อไหร่ก็ได้แต่เขาไม่ได้อยากปล่อยนะคะยังอยากที่จะมอบความรู้สึกดีๆยังอยากที่จะง้ออยากพูดจาดีๆอยากคุยอยากติดต่อสื่อสารนะคะอยู่เนาะ <coughs> มาดูกันนะคะ คนนี้จะเป็นชาวธาตุน้ำธาตุดิน นะคะธาตุไฟคนวันพฤหัสก็ได้นะ ฟ้ามองหาธาตุลมก่อน ธาตุลม ธาตุลมก็ตุลนะคะ มิถุนตุลกุมเนาะ จะดูว่าสองดาบนี้มัน ตุล นะคะ ตุล ลมมีแค่ตุลเหรอ หกดาบนี่ หกดาบ ตุลแล้วก็พฤษภนะคะ โอเค มาดูกันต่อนะ มาดูว่า ข้อความจากเขานะคะ คำสารภาพจากใจเขาต่อคุณมาดูหน่อย มาดูคำสารภาพของเขาหน่อยค่ะ มันน่าจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความขัดแย้ง อะไรที่มันสวนทางกันอยู่เนาะ มันย้อนแย้งกันอยู่นะคะนะ อาจจะเป็นตัวเขาและการกระทำของเขาที่ย้อนแย้งก็ได้หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขา รักคุณมากมากแต่ทำไมไม่สามารถชัดเจนกับฉันได้วะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือดูเหมือนเขารักฉันมากมากเลยทำไมให้ความชัดเจนกับฉันไม่ได้เนาะนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ เวลาเท่านั้นที่จะบอกคือการให้เวลากันด้วยนะฟ้ามีความรู้สึกว่า นะคะ ตัวเขาน่าจะยัง ไม่พร้อมด้วยหรือเปล่านะด้วยความที่มีเด็กถือเหรียญขึ้นมานะคะ มีความถึงความไม่พร้อมด้วยหรือเปล่า นะคะยังอยากที่จะดูไปเรื่อยๆคบกันไปเรื่อยๆก่อนหรือเปล่าเนาะนะคะดูใจกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ อีกฝ่ายหนึ่งก็อยากที่จะรู้สึกถึงความชัดเจนอะไรอย่างนั้นนะ เขาบอกว่าเขารู้ดีเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะเขารู้ตัวดีว่าเขาทำอะไรอยู่ เขารอสัญญาณจากคุณ รอสัญญาณบางสิ่งบางอย่างจากคุณนะคะ เขาบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างทำให้ฉันนึกถึงคุณ หลายสิ่งหลายอย่างทำให้เขานึกถึงคุณ เขาบอกว่า เขา แบบบทสนทนาของคุณและเขาอะนะข้อความหรืออะไรก็ตามที่เคยคุยกันนะเขาก็จะไปไล่ดู ไปทบทวนไปแบบเหมือนคิดถึงอะนะเวลาที่คิดถึงใครสักคนหนึ่งคนรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะดูว่า ก่อนหน้านี้เราคุยอะไรกันเนาะนะคะ เขาบอกว่าคุณไม่รู้มันยากแค่ไหนที่ปล่อยคุณไป มันยากแค่ไหนที่ปล่อยคุณไปนะคะ เขาบอกว่าเขาผูกพันกับคุณมาก ฉันผูกพันกับคุณมากนะคะ ก็มันเป็นคู่กันนะเนาะนะคะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างกันนะคะ อาจจะไม่มีใครเหมือนเขาเนาะนะคะ ความรู้สึกนะคะของคุณอะไรอย่างนั้นกับคนอื่นนะคะ เขาซ่อนตัว ตนที่แท้จริงจากคุณ เขาซ่อนตัวตนที่แท้จริงจากคุณ เขาบอกว่ามันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันขอโทษนะคะ เขาขอโทษ เขาบอกว่าอยากจะรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง อยากจะรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง แบบไหน โรแมนติกปะ โรแมนต์ขึ้นมานะคะ ความรู้สึกที่มีกันและกันก็ได้นะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง อยากรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง เนาะนะคะ รู้สึกตอนที่มีกันและกันนั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันแฮปปี้แค่ไหน มันมีความสุขแค่ไหนนะคะ มาดูกันนะคะว่าแล้วยังไงต่อนะคะ อนาคตคุณและเขานะคะ แล้วยังไงต่อคะ อยากรู้สึกอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่ง เดทขึ้นมาเป็นใบแรกเลย การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Three of Cups ความสุขกำลังจะเข้ามานะคะ ข่าวดี การเฉลิมฉลอง ความสุขนะ The Empress นะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าจะมีใครเข้ามาชอบคุณมากๆ คุณจะสมหวังในเรื่องความรักนะคะ Empress เป็นไพ่แห่งคนที่สมหวังนะคะ อุปสรรคมิอาจขวางกั้นดอกนะคะ อุปสรรคมิอาจขวางกั้นดอก ยังไงก็นะคะ การติดต่อสื่อสาร อุปสรรคอาจจะมีบ้าง แต่ยังไงก็จะได้คุยกัน ได้ติดต่อสื่อสาร ได้คุยกันนะคะ เก้าดาบมาอีกแล้ว ความวิตกกังวลทั้งหลาย สิ่งที่รอคอยนะคะ สิ่งที่คุณหวาดกลัวนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณ ไม่กล้าที่จะแบบ อะไรอะนะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่า สเตนนะคะ การปรับความเข้าใจ การยอม ตัดกันไม่ขาดจริงๆนะคะ เดวิลนะคะ โอเค อุปสรรคและปัญหามันต้องใช้เวลานะคะ มันต้องใช้เวลา ตัวคุณก็อาจจะต้องร่วมมือด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบอยู่อย่างนี้นะคะ มันต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่อยู่อย่างนี้ ไม่ใช่กอดเข่าเครียด แล้วก็ไม่ยอมเดินออกมานะคะ ไม่ยอมปลดปล่อยตัวเอง ไม่ยอมพูด หรือไม่ยอมเคลียร์อะไรก็ตามนะคะ บางคนเนี่ยนะ เขาเรียกว่าอะไร โปรเทค ตัวเองมากเกินไปนะคะ นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแหละ การ transform การเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะ 3ถ้วย Empress นะคะ เนาะ อุปสรรคและปัญหาเนี่ย มันต้องใช้เวลานะ 3ไม้เท้านะคะ มันต้องร่วมด้วยช่วยกันด้วย ฟ้ามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ Strength คือการเคลียร์ คือการฝ่าฟันและจะประสบความสำเร็จนะคะ นะ ทั้งคู่ต้องช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณเอาเขาอยู่ด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยความสามารถนะคะ ด้วยความเมตตา มันจะเป็นความรักแบบเมตตานะ ด้วยความที่เป็น Empress นะคะ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดี เป็นคนที่ มีผู้มีปัญญานะคะ นะ ผู้มีปัญญา ผู้อุดมสมบูรณ์ ผู้ ได้รับชัยชนะมาด้วยสติปัญญานะคะ แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย แม้มีกำแพงกั้นอยู่ แต่มันมีความปรารถนาในตัวกันและกันมากนะคะ ลุ่มหลงในตัวกันและกัน ค่อนข้างเอาพวกคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะ พิศวาสกันอยู่แล้วเนาะ ทั้งคู่เลยนะคะ มันลุ่มหลงในตัวกันและกัน เป็นคู่ที่ไม่ใช่ว่า สักแต่จะรักนะ แต่ด้วยความมีพลังของเนื้อคู่ด้วยเนาะนะคะ มันอดทนกันได้ แล้วมันรุ่มหลงในตัวกันและกันด้วยนะคะ คือ ไม่ว่าพวกคุณรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง หรืออาจจะเซ็กซี่ด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะคะ ไม่ว่ายังไงอ่ะ คุณก็ดูดีในสายตาเขา เขาก็ดูดีในสายตาคุณอยู่ดีนะคะ ไม่สามารถมองคนอื่นได้หรอกนะคะ มันก็เป็นคู่ของเรา มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ หล่อสวยในสายตาของเรา ดูดีในสายตาของเราเสมอนะคะ เนาะ คนอื่นว่าไม่หล่อ ฉันก็ว่าหล่ออะไร <laughs> <laughs> โอ้ยเนาะความรักนะคะ ก็จะประมาณนั้นนะ คนวันเสาร์ คนวันอาทิตย์ คนวันศุกร์นะคะ คนวันอังคาร น่าจะอยู่ห่างกัน น่าจะห่างกันในเวลานี้หรือ เว้นระยะห่างแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าอย่าเป็นอย่างนี้นะ คะ อย่ากอดปัญหา อย่ากอดตัวเองแน่นจนเกินไปเนาะนะคะ นะ การรักตัวเองก็คือการที่รู้จักให้อภัยและรู้จักที่จะ แก้ไขปัญหา เอาปัญหาออกไปนะคะ ไม่ใช่แบบว่า ดูดีข้างนอกแต่ข้างในยังทุกข์อยู่นะ มันเป็นความทุกข์นะคะ อย่ากอดมันไว้นะคะ เคลียร์พูดคุยกัน ตกลงกันนะคะ แก้ไขสถานการณ์ยังไงก็ไปด้วยจากกันไม่รอด ยังไงก็กลับมารักกันอยู่ เพราะฉะนั้นมีอะไรที่มันอยู่ในอกเนี่ยนะ พูดออกมานะคะ เคลียร์มันพูดออกไปนะ ต้องพูดออกไปนะคะ อย่าแบกไว้ นะคะ พูดออกไป ยังไงคุณก็ถูกรัก ถูกเสน่หาอยู่แล้วนะคะ เนาะ คุณได้พื้นที่ทั้งหมดในหัวใจของเขาอยู่แล้ว คุณคือ The Empress คนที่ perfect ที่สุด คนที่เขารักที่สุด คนที่เขาให้เกียรติที่สุดแล้วเนาะนะคะ มีอะไรที่มันอยู่ในใจก็พูดออกไปเลยนะคะ แต่พูดดีๆนะ <laughs> พูดดีๆนะคะ คุยกันดีๆนะคะ ภาษาดอกไม้ มันจะได้แบบเนาะนะคะ ไม่ชงเชงนะคะ มาดูกัน ยังไงก็ไปต่อ มันมีความรู้สึกแบบ นะคะ ยังไงก็ได้ไปต่อเนาะนะคะ Queen of Cup อะไร รักต่างวัยหรือเปล่า อู้ Lover นะคะ ยังไงก็รักกันนะคะ เป็นของคู่กัน กลับมารักกันอยู่ดี ยังไงก็ไม่ปล่อยกัน ไป อาจจะยังไงก็มาง้อนะคะ ยังไงก็เป็นคนที่สำคัญ ยังไงก็ถูกรักอย่างมากมาย ด้วยความที่คุณนะ ด้วยความที่คุณปลูกฝังความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆ เข้าไปในจิตใจของเขาอย่างมากมายนะคะ เนาะนะคะ อาจจะตั้งแต่อดีตชาติด้วยซ้ำไปนะ แล้วการที่ได้มาเจอกันนะคะ ยังไงมันก็เหมือนตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่ง รักกันอีกครั้งหนึ่งตกหลุมรักซ้ำรักซ้อนนะคะ <laughs> รักกันอย่างนั้นนะคะ มันจะตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนหลงเสน่ห์กันอีกครั้งหนึ่งเหมือนลุ่มหลงกันอีกครั้งหนึ่ง เนาะก็จะประมาณนั้นนะ คู่นี้นะคะ เหมือนพ่อแง่แม่งอนเนาะนะคะ เหมือนใครเหมือนรักต่างวัยจริงๆฟ้ามีความรู้สึกว่า ต่างวัยหรือถ้าอะไรเรียกกันก็จะมีใครสักคนที่นิสัยเด็กอยู่เนาะนะคะ ประมาณนั้น ไงก็รักกันของคู่กันน่าจะพิศวาสกันมากๆ Devil Lover นะคะลุ่มหลงพิศวาสในตัวกันและกันมากๆไม่มีใครเหมือนเธอไม่มีเธอ ไม่มีใครทดแทนเธอได้นะมันเต็มเปี่ยมนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา คือมันโดนใจมันถูกใจกันก็มันเป็นคู่กันนะเนาะนะคะ สุขสมหวังในความรักมีความสุขในความรักแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะบ๊ายบายค่ะ